ครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ วันนี้ผมช้าง Channel ก็มีเหรียญหลวงปู่ขาวรุ่นสุดท้ายมานำเสนอครับ เหรียญรุ่นนี้จะสร้างปีพ.ศ. 2520นะครับ เหรียญรุ่นนี้จะสร้างถวายโดยคุณ กิมกายครับลูกศิษย์ใกล้ชิดของหลวงปู่ครับ ในคราวที่หลวงปู่มีอายุครบ 90 ปีครับ เหรียญรุ่นนี้เป็นอีกรุ่นที่ได้รับความนิยมครับเนื่องจากออกแบบสวยงามครับผม ต่อโค้ดชัดเจนครับต่อโค้ดหยดน้ำด้านหลังเหรียญนะครับ จัดสร้างทั้งหมด3เนื้อครับมีเนื้อทองคำเนื้อเงินแล้วก็เนื้อทองแดงครับผม เดี๋ยวผมมาส่องให้ดูเลยครับ นี่ครับก็ ผมเช่ามาสภาพสวยๆครับสวยกิ๊บเลยครับสวยจริงครับเหรียญนี้แชมป์โลกครับ นี่ครับ ดูหลวงปู่ใส่แว่นครับ แว่นคมชัดครับเหรียญแท้ครับ ดูเส้นตรงคอครับ เส้นวิ่งตรงคอครับเนี่ย นี่ครับ ดูความละเอียดของเหรียญครับ คมชัดลึกครับผม ตัวหนังสือตรงนี้ครับ เขียนคำว่าขาวอนาลโยก็ น่าจะใช่ครับ ตรงนี้ครับผม เหรียญค่อนข้างหนาครับ เหรียญนี้หนามากครับ เป็นเหรียญที่หนาครับผมดูด้านหลังเหรียญบ้างครับ นี่ครับดูโค้ดครับต่อโค้ดหยดน้ำครับ ในโค้ดมีจะเป็นตัวกอไก่ครับในโค้ด เรียกว่าโค้ดหยดน้ำนะครับ กอไก่ครับอยู่ข้างใน นะครับ ดูห่วงครับห่วงเดิมๆนะครับ นี่ครับด้านหลังเขียนว่าพศครับพศ 2520นะครับ เขียนว่ารุ่นสุดท้ายครับผม นี่ครับ ทนครับดอกจันก็กต ย่อมาจากอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ เป็นเหรียญที่สวยงามมากครับสมบูรณ์ครับผม เป็นเหรียญค่อนข้างหนาครับเหรียญรุ่นนี้ มืออาจไม่นิ่งต้องขออภัยด้วยครับ ดูมืดๆไปหน่อยนะไฟเสแสงไฟไม่พอครับผม มือใหม่หัดทำ YouTube ครับต้องขออภัยพี่ด้วยครับ เอาพี่ช่วยกดติดตามนะกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามช่องช้าง Channel ครับเป็นช่องน้องใหม่ครับฝากพี่ๆด้วยครับผม นี่ครับเหรียญรุ่นสุดท้ายหลวงปู่ขาวครับ วัดถ้ำกลองเพลครับเกจิดังแห่งจังหวัดอุดรธานีครับผม จัดสร้างในปีพ.ศ. 2520 ครับจัดสร้างถวายโดย คุณกิมกายครับเป็นลูกศิษย์ใกล้ชิดของหลวงปู่ครับ ในคราวหลวงปู่มีอายุครบ 90 ปีครับผม มี3เนื้อครับมีเนื้อทองคำเนื้อเงินแล้วก็เนื้อทองแดงครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ผมช้าง Channel ก็ต้อง ขอบคุณพี่ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ฝากช่วยกดติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ผมช้าง Channel ก็ต้องขอบพระคุณพี่ทุกท่านนะครับสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ